นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว มหากาพย์หมอผู้ผิดคำสาบาน สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณหมอที่ผันตัวมาเป็นนักการเมือง คือดาวสภาฝีปากกล้า คือหัวหน้าพรรคที่กล้าประกาศสงครามกับอำนาจเก่า แต่แล้วเขาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการหักหลังที่บาดลึกที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เขาคือนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หมอชลน่าน ชื่อนี้เคยเป็นตัวแทนของความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ของคุณหมอทำให้คำพูดของเขามีน้ำหนัก และเมื่อเขารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เขาก็ได้ให้คำสาบานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดกับประชาชน นั่นคือการปิดประตูใส่อำนาจของสองลุงอย่างเด็ดขาด แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมคำสาบานนั้นถึงถูกฉีกทิ้งอย่างไม่ใยดี ทำไมหัวหน้าฝ่ายประชาธิปไตยถึงกลายมาเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของรัฐบาลที่หลายคนเรียกว่ารัฐบาลตระบัดสัตย์ และการลาออกของเขาคือการแสดงความรับผิดชอบที่แท้จริง หรือเป็นเพียงละครฉากใหญ่ที่ถูกเขียนบทเอาไว้แล้ว บทที่ 1 คุณหมอขวัญใจคนน่าน กำเนิดดาวสภาผู้สร้างความหวัง ก่อนที่เราจะไปถึงจุดแตกหัก เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมผู้คนถึงเชื่อและรักในตัวหมอชลน่านมาก่อน เรื่องราวของเขาเริ่มต้นที่จังหวัดน่านครับ เขาไม่ใช่แค่นักการเมืองที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา แต่เขาคือคุณหมอชลน่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและนับถือ ภาพลักษณ์ของหมอที่ทำงานในพื้นที่ห่างไกล เข้าใจหัวอกของชาวบ้าน และมีฝีมือในการรักษา นี่คือต้นทุนที่สูงค่ามหาศาล เมื่อเขาตัดสินใจลงสู่สนามการเมืองในนามพรรคไทยรักไทย เขาก็กลายเป็นสสขวัญใจคนน่านที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาอย่างถล่มทลายครั้งแล้วครั้งเล่า และเมื่อเข้ามาอยู่ในสภา เขาก็ไม่ได้เป็นแค่สสธรรมดา หมอชลน่านได้สร้างชื่อเสียงในฐานะดาวสภาครับ เขาคือหนึ่งในมืออภิปรายที่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย เขามีลีลาการพูดที่น่าฟัง ข้อมูลที่แน่น และตรรกะที่เฉียบคม สามารถชำแหละนโยบายของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างถึงพริกถึงขิง ภาพของหมอที่มีความรู้บวกกับภาพของนักสู้ในสภาทำให้เขากลายเป็นที่ยอมรับ และเป็นที่รักของแฟนคลับพรรคเพื่อไทยอย่างรวดเร็ว และแล้วในช่วงเวลาที่พรรคเพื่อไทยต้องการเลือดใหม่ และภาพลักษณ์ใหม่ เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งสำคัญในปี 2566 ชื่อของนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว ก็ถูกผลักดันขึ้นมารับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่และท้าทายที่สุด นั่นคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย การขึ้นสู่ตำแหน่งของเขาในวันนั้น มันคือแสงสว่างและความหวังครับ ผู้คนเชื่อว่าคุณหมอคนนี้แหละ คือคนที่จะนำพาทัพเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะ และที่สำคัญที่สุด คือคนที่จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทของอำนาจ3ปอได้สำเร็จ ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าตำแหน่งที่สูงที่สุดนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตกต่ำที่ดิ่งเหวที่สุดในชีวิตการเมืองของเขาเช่นกัน บทที่ 2 คำสาบานศักดิ์สิทธิ์ วาทกรรม ไม่เอาลุงที่ก้องแผ่นดิน หัวใจของมหากาพย์เรื่องนี้อยู่ที่คำพูดครับ คำพูดที่ถูกประกาศออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากปากของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลละน่าน ศรีแก้ว คำพูดที่กลายเป็นสัญญาประชาคมที่ผู้คนหลายล้านคนยึดถือเป็นสรณะ นั่นคือวาทกรรมไม่เอาลุง หรือไม่มีทางจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่ไม่ใช่แค่การพูดผ่านๆนะครับ แต่มันคือแคมเปญหลัก มันคือจุดขายที่พรรคเพื่อไทยและหมอชลน่านใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งปี 2566 เราไม่มีแนวทางที่จะไปจับกับพรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติชัดเจนครับ ถ้าเราไปจับกับเท่ากับเราทรยศต่อพี่น้องประชาชน ถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง ผมในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมลาออกทันที ปิดสวิตช์สว ปิดประตู3ปอ คำพูดเหล่านี้มันทรงพลังมากครับ มันคือการประกาศตัวเป็นศัตรูกับระบอบประยุทธ์อย่างชัดเจน มันคือการดึงเส้นแบ่งระหว่างฝ่ายประชาธิปไตย และฝ่ายสืบทอดอำนาจให้คมชัดยิ่งขึ้น และมันทำให้ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ หรือพลเอกประวิตรกลับมามีอำนาจอีก ตัดสินใจเลือกพรรคเพื่อไทย ด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในบทนี้ ซึ่งเราเพิ่งจะมาเห็นชัดเจนในภายหลัง ก็คือนี่คือกลยุทธ์ หรือความจริงใจกันแน่ มันคือการพูดเพื่อเรียกคะแนนเสียง โดยที่รู้อยู่แล้วว่าอาจจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองในอนาคตหรือไม่ หรือมันคือความตั้งใจจริงที่ถูกสถานการณ์ทางการเมืองบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ผลลัพธ์ก็คือคำสาบานนี้ได้ถูกสถาปนาขึ้นแล้ว มันกลายเป็นพันธสัญญาที่หมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคได้ทำไว้กับประชาชน 10 ล้านเสียงที่เลือกพวกเขาเข้ามา และการผิดคำสาบานนี้ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส บทที่ 3 วันที่ฟ้าเปลี่ยนสี จุดจบของอุดมการณ์จุดเริ่มต้นของอำนาจ และแล้ววันพิพากษาก็มาถึง ผลการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนพรรคเพื่อไทยตามมาเป็นอันดับสอง ความฝันแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยพังทลายลง แต่ความหวังของฝ่ายประชาธิปไตยยังคงอยู่ พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจับมือกันก่อตั้งรัฐบาล 8 พรรค 312 เสียง ทุกคนเชื่อว่ายุคสมัยของสองลุงจบสิ้นลงแล้วจริงๆ แต่แล้วเกมการเมืองที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่สามารถผ่านด่านสวไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้ บอลก็ถูกส่งมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทย และนี่คือจุดเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยไปตลอดกาล พรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของหมอชลน่าน ได้ทำการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ พวกเขาเลือกที่จะฉีก MOU ของ 8 พรรค ที่พรรคก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้าน และหันไปทำในสิ่งที่พวกเขาเคยสาบานว่าจะไม่มีวันทำ นั่นคือการตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว การจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติ เสียงกลด่าสาปแช่งจากผู้สนับสนุนที่เคยรักดังกระหึ่มไปทั่วประเทศ มันคือภาพที่ไม่มีใครเคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ภาพของแกนนำพรรคเพื่อไทย ยืนแถลงข่าวร่วมกับแกนนำจากพรรคของสองลุง โดยมีหมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคยืนเป็นประธานในพิธีตระบัดสัตย์ครั้งนี้ ด้านมืดที่ระเบิดออกมาในบทนี้มันรุนแรงและชัดเจนที่สุด มันคือการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน คำแก้ตัวที่ว่าทำเพื่อชาติ เพื่อสลายขั้วความขัดแย้ง หรือเพื่อให้ประเทศเดินต่อไปได้ มันฟังไม่ขึ้นในหูของประชาชน ที่รู้สึกว่าถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ หมอชลน่านในฐานะกัปตันเรือ ไม่เพียงแต่เปลี่ยนเส้นทางเรืออย่างกระทันหัน แต่เขาได้จมเรือลำที่ชื่อว่า ความเชื่อมั่นและความหวังของผู้โดยสารหลายล้านคน ลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรเพียงเพื่อแลกกับการได้เทียบท่าที่ชื่อว่าทำเนียบรัฐบาล บทที่ 4 ละครฉากใหญ่ การลาออกที่ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย หลังจากจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ ก็มาถึงเวลาที่หมอชลน่านต้องจ่าย ราคาของคำสาบานที่เขาเคยให้ไว้ ถ้าจับมือกับสองลุง ผมจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค และเขาก็ทำตามที่พูดครับ เขาจัดแถลงข่าวใหญ่ ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีการกล่าวสุนทรพจน์อำลาที่ซาบซึ้ง มีน้ำตา และมีคำพูดสวยหรูถึงความรับผิดชอบ ดูเผินๆ นี่คือสปิริตของนักการเมืองที่รักษาสัจจะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนลองมองดูให้ลึกลงไปอีกนิด เพียงไม่กี่วันหลังจากการลาออกที่ดูเหมือนจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นั้น รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็ถูกประกาศออกมา และชื่อของนายแพทย์ชลละน่าน ศรีแก้ว ก็ปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่และสำคัญที่สุดตำแหน่งหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่คือละครฉากใหญ่ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ด้านมืดของมันก็คือ มันคือการลาออกที่ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่กลับได้รางวัลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เป็นการทำตามสัญญาแค่ตามตัวอักษร แต่บิดพลิ้วเจตนารมณ์อย่างสิ้นเชิง เจตนารมณ์ของการลาออกคือการรับผิดต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการรับชอบด้วยตำแหน่งรัฐมนตรี เป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดๆ มันกำลังบอกสังคมว่านักการเมืองสามารถให้สัญญาอะไรก็ได้ และเมื่อถึงเวลาก็แค่หาช่องว่างทางเทคนิคในการเอาตัวรอด โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ เป็นการดูถูกสติปัญญาของประชาชน มันคือการกระทำที่เหมือนจะบอกเป็นนัยยะว่า เห็นไหม ฉันทำตามที่พูดแล้วนะ ส่วนเรื่องอื่นก็ช่วยไม่ได้ การลาออกครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของหมอชลละน่านดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับตอกย้ำภาพของนักการเมืองที่เจนจบในเกม ผู้ที่สามารถหาทางลงจากหลังเสือได้อย่างสวยงาม โดยที่ตัวเองไม่ได้มีบาดแผลอะไรเลย แต่ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกขมขื่นและเจ็บปวดของผู้คนที่เคยเชื่อมั่นในตัวเขา บทที่ 5 รัฐมนตรีหมอ ความพยายามฟอกขาวในคราบนักบุญ หลังจากสวมหมวกใบใหม่ในฐานะเจ้ากระทรวงสาธารณสุข หมอชลละน่านก็กลับมาสวมบทบาทที่เขาคุ้นเคยที่สุดอีกครั้ง นั่นคือบทบาทของคุณหมอ เขาทุ่มเททำงานอย่างหนักเพื่อผลักดันนโยบายเรือธงอย่าง 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เขาลงพื้นที่พบปะบุคลากรทางการแพทย์ รับฟังปัญหา และพยายามสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ภาพของนักการเมืองผู้ตระบัดสัตย์เริ่มถูกค่อยๆ กลบด้วยภาพของรัฐมนตรีหมอผู้ห่วงใยประชาชน คำถามที่สำคัญที่สุดในบทนี้ก็คือ นี่คือการทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง หรือคือปฏิบัติการฟอกขาวครั้งใหญ่ ด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในการทำงานหนักครั้งนี้คือ แรงจูงใจที่น่ากังขา ผลงานสามารถลบล้างความผิดในอดีตได้หรือไม่ การทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรี ไม่ว่าผลงานจะออกมาดีแค่ไหน มันสามารถชดเชยกับการทำลายความไว้วางใจของประชาชน ในฐานะหัวหน้าพรรคได้หรือไม่ นี่คือคำถามเชิงจริยธรรมที่ใหญ่มาก เขาคือผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงหรือ ในโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยที่ทุกคนรู้ดีว่าใครคือผู้มีอำนาจตัวจริง บทบาทของหมอชลน่านในกระทรวงสาธารณสุข คือการทำตามหน้าที่ หรือเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ทำตามบทบาทที่ผู้กำกับมอบหมายให้ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับรัฐบาลชุดนี้หรือ การกลับมาใช้ความเป็นหมอเป็นเกราะกำบัง เขากำลังใช้ความน่าเชื่อถือของวิชาชีพแพทย์ มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับตัวเอง และรัฐบาลที่เขาเป็นส่วนหนึ่งอยู่หรือไม่ การทำงานในกระทรวงสาธารณสุขของเขาจึงเต็มไปด้วยคำถาม มันคือการกลับใจที่แท้จริง หรือเป็นเพียงการแสดงบทบาทใหม่ในละครเรื่องยาวที่ยังไม่จบ บทสรุป ชลน่านศรีแก้ว โศกนาฏกรรมของการเมืองไทย จากคุณหมอขวัญใจประชาชน สู่ดาวสภาผู้สร้างความหวัง สู่หัวหน้าพรรคผู้ให้คำสาบาน สู่ผู้นำในการตระบัดสัตย์และสู่รัฐมนตรีในรัฐบาลข้ามขั้ว เรื่องราวของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว มันคือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน มันคือโศกนาฏกรรมทางการเมืองที่สะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่าแค่ตัวบุคคล ด้านมืดของเขาไม่ใช่ความชั่วร้ายแบบปีศาจ แต่เป็นความอ่อนแอต่ออำนาจและผลประโยชน์ที่น่ากลัว มันคือการแสดงให้เห็นว่า แม้แต่คนที่มีภาพลักษณ์ดี และมีความสามารถ ก็สามารถถูกระบบการเมืองแบบไทยๆกลืนกิน และถูกบีบให้ต้องทำการตัดสินใจที่ขัดต่อหลักการ และทำลายความไว้วางใจของประชาชนได้ เรื่องของหมอชลน่านคือบทเรียนราคาแพงที่สอนเราว่า คำพูดของนักการเมืองมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ความไว้วางใจเมื่อเสียไปแล้วเอากลับคืนมาได้ยากยิ่ง ในเกมการเมืองที่อำนาจคือทุกสิ่ง อุดมการณ์อาจเป็นสิ่งแรกที่ถูกโยนทิ้ง สุดท้ายนี้ผมไม่ได้ต้องการให้คุณเกลียดหมอชลน่าน แต่ผมอยากให้เรื่องราวของเขาเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความเป็นจริงอันน่าเจ็บปวดของการเมืองไทย และกระตุ้นให้เราในฐานะประชาชน ต้องฟังหูไว้หู ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น และต้องจำทุกคำสัญญาที่นักการเมืองเคยให้ไว้ เพราะถ้าเราลืม ประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอย และเราก็จะได้เห็นชลน่านคนใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับ คุณคิดว่าหมอชลน่านสมควรได้รับการให้อภัยหรือไม่ และคุณเชื่อในคำสัญญาของนักการเมืองอีกต่อไปหรือเปล่า คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอให้พลังแห่งความจริงจงอยู่กับท่าน สวัสดีครับ